ขับรถอย่างไรให้ปลอดภัย การใช้ความเร็วที่ถูกต้องในเขตย่านที่เป็นชุมชน เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ จากการรายงานอุบัติเหตุภายในประเทศที่เกิดขึ้น พบว่า 76% เกิดขึ้นจากการใช้ความเร็ว และผลวิจัยก็ยังพบอีกว่าการใช้ความเร็วเพียง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะมีโอกาสทำให้คนที่ข้ามถนนนั้นเสียชีวิตได้ถึง 85% การขับรถด้วยความเร็วถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการสูญเสียเกิดอุบัติเหตุในเขตย่านชุมชน การขับรถด้วยความเร็วมากขึ้นเท่าไหร่ระยะเบรกก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น มันจะทำให้จุดที่รถของเราจะหยุดนิ่งจริงๆนั้นไกลเพิ่มขึ้นไปด้วย และนี่คือแผนภูมิการใช้ความเร็วที่สอดคล้องกับระยะการตอบสนองและระยะรถหยุดนิ่ง และเพื่อให้เห็นภาพให้ชัดเจนนะครับในเรื่องของความเร็วที่เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนะครับเรื่องของระยะการเบรกแล้ว ความเร็วนั้นยังทำให้เกิดแรงกระแทกเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับโดยการเปรียบเทียบแรงกระแทกเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุโดยเทียบกับการตกตึกสูงๆนะครับ การขับรถด้วยความเร็วทำให้ระยะการเบรกนั้นเพิ่มมากขึ้น ระยะหยุดนิ่งก็เพิ่มมากขึ้น และรวมถึงแรงกระแทกที่ยังเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เพราะฉะนั้นนะครับการที่เราใช้ความเร็วในย่านที่ชุมชนเท่ากับเราประมาทนะครับ หากมีอะไรมาตัดหน้าในระยะที่ใกล้ แม้ว่าเราจะเหยียบเบรกจนมิดในทันที รถมันก็อาจจะไม่ได้หยุดในทันทีนะครับ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีในรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับที่จะมีระบบป้องกันมากมายหลายๆ อย่างเข้ามาแล้วแต่ละค่ายที่เขาจะเรียกแล้วก็จะกำหนดมานะครับเขาออกแบบมาดีเพื่อป้องกันและก็ลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่ ในฐานะของผู้ขับนะครับ ซึ่งถ้าเรามีสติและก็อยู่หลังพวงมาลัยควบคุมเอาไว้ให้ดีนะครับ เพราะการเกิดอุบัติเหตุหลาย ๆ ครั้ง มันก็เกิดจากการที่เราไม่ได้คาดคิด เพราะฉะนั้นแล้วหน้าที่ของผู้ควบคุมรถก็ยังคงเป็นเราอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ อย่าเพิ่งไปหวังพึ่งพาเทคโนโลยี 100% ทั้งหมดไม่ได้นะครับ เรื่องของความเร็วที่ปลอดภัยที่กำหนดใช้ในเขตย่านชุมชนนะครับ ความเร็วในเมืองประเทศไทยนั้นกำหนดเอาไว้ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเขตชุมชนที่มีความกว้างของถนนนั้นไม่เกิน 7 เมตร ซึ่งในความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นจะทำให้มีโอกาสรอดชีวิตมากถึง 98% หากเกิดกรณีของอุบัติเหตุรถชนคนที่เดินอยู่บนทางเท้า เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรณีที่เราต้องขับอยู่ในเขตย่านที่เป็นชุมชนนะครับ ความเร็ว การเคารพกฎจราจร ทัศนคติต่อการใช้รถ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ การมีน้ำใจก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง การเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งไม่ใช่เรื่องของเวรกรรม มันเป็นเรื่องของพฤติกรรม การปฏิบัติต่อผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกับเราก็เป็นหน้าที่ของเราเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราขับรถอยู่บนพื้นผิวจราจร เท้าอยู่บนแป้นคันเร่ง มืออยู่บนพวงมาลัยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมองก็คือการควบคุมไม่ให้ไปชนผู้อื่น และในขณะเดียวกันเราก็จะต้องไม่เป็นสาเหตุทำให้ผู้อื่นนั้นเขาชนกัน ท้ายที่สุดเราก็จะต้องป้องกันไม่ให้คนอื่นมาชนเราด้วยเช่นกันนะครับ หวังว่าเรื่องราวในคลิปนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆของเราได้ในทุกๆสัปดาห์ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรถฝากกดติดตามเรื่องรถเรื่องเล็ก และทุกปัญหาเรื่องรถก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ